วันนี้ขอนำพระคาถาที่เป็นหัวใจของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ให้สวดภาวนาเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำจิตให้เป็นสมาธิ จะใช้เจริญกรรมฐานก็ได้ หรือสวดภาวนาทุกเช้าเย็น จะใช้สามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบ หรือหนึ่งร้อยแปดจบ ก่อนสวดภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แล้วสวดพระคาถาดังนี้ ปะจะขะ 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 พระคาถาบทนี้ใช้สวดเพื่อขอพร ขอโชคลาภจากเทพ พรหม เทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เคล็ดลับการภาวนา ผู้ที่สวดภาวนาบทนี้ ต้องทำจิตให้เป็นสมาธิ และไม่เกิดความโลภ ให้ภาวนาจนใจใสดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อสวดเป็นประจำสม่ำเสมอ จะมีโชคลาภเข้ามา ค้าขายดีมีกำไร บางรายจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ ได้รับโชคฟุกฟุกและเกิดปาฏิหาริย์ มีเงินทองไหลมาเทมาจากทุกทิศทาง